สวัสดีครับ ผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญแผ่นปั๊มนะครับ เป็นแผ่นปั๊มรุ่นแรกของกรมหลวงชุมพรนะครับ ศาลปากตะโกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ ความกว้างนะครับ ขนาดก็ กว้าง สามจุดห้า นิ้วนะครับ ความสูงก็ ห้า นิ้วนะครับผม นี่เป็นแผ่นปั๊มรุ่นแรกของศาลปากน้ำตะโกนะครับ แผ่นปั๊มนี้ก็ที่จริงก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ แต่จริงๆถ้าตามสายตรงนะครับ สายตรงก็จะบอกว่า เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ผมก็มาพยายามนำเสนอให้ ตรงปีนะครับผม จะออกพร้อมกับ พระบูชาของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ นี่ก็มีเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีพระอาจารย์ตุดนะครับ วัดธรรมถาวรนะครับ หลวงพ่อหีดนะครับ วัดเชิงคีรี นี่ หลวงพ่อปิ้วนะครับ วัดเทพนิมิตรนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็จะเป็น รูปเหมือนเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ เครื่ององค์นะครับ ใส่หมวกนะครับ นี่เป็นชุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมียันนะครับ นี่ก็จะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นยันนกคุ้มนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นยันพญานาคนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นยันบริเวณนี้นะครับ นี่ ยันนกคุ้มแล้วก็ยันพญานาคนะครับ รวมถึงยันต่างๆ แล้วก็นี่ก็ เป็นยันที่มาจาก ร่างทรงเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ เขียนไว้นะครับ นี่นำมา ไว้บนแผ่นปั๊มนะครับ ส่วนตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งตัวอักษรด้านล่างนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ เดี๋ยวลองทำวิธีแบบว่าซูมดูนะครับ ก็จะเห็นตัวอักษรชัดเจนเหมือนกันนะครับ นี่เขียนไว้แบบนี้นะครับ ได้กลับมาสภาพเดิมนะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลังเป็นร่องรอยการปั๊มนะครับ เป็นลักษณะเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเป็นร่างเป็นรอยปั๊มหลุม ตามแบบรุ่นแรกตามแบบด้านหน้านะครับ นี่ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ มีเป็นรอยปั๊มไปด้านหน้านะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็สร้างน้อยหายากนะครับ ก็เป็นการออกแบบที่สวยงามคลาสสิกดีนะครับ เรื่องราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับ มาแนะนำกันอีกครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ มาพบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ